ปลาหนึ่งกระสอบยังเอาขึ้นมาไม่หมดนะ หนึ่งกระสอบยังเอาขึ้นมาไม่หมดเนี่ยปลาสวายตัวเท่าแขน ตัวไม่ใหญ่มากไม่รู้ตัวใหญ่ไปไหนหมด น่าจะอยู่ในนี้แหละ เพื่อน คนอยู่คน
ปลาสบายไหมเนี่ย
ของยาอัน นี่มีเฮ้ยเชื่อ
ปลานิ่นปลาสวายเพิ่นน่ะ
บ่อไหน
บ่อนู่นบ่อนู่นบ่อนู่นอืม
นู่นบ่อนู้น
บ่อนู่น
นู่นบ่อนู้นปลาสวายใหญ่
ดูกระสอบดิดูกระสอบดิ
ฝั่งเนี้ย
กระสอบขาด
ไปกู้ว่ะ ไปแล้วก็ว่ากู้แม่เมื่อกี้
อันไหนอ่ะไปกู้อีกเหรอ
ใหญ่ นี่
ยังไม่หมดเลย
ไม่กิน
อันใหญ่โอ้กินกินค่ะกินค่ะอ่ะ
ไม่ไม่กิน ไม่กิน
ยังไม่หมด
อืม
กินได้เลย ไม่กินแม่
เผาเผากินตอนเย็นเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่ใช่มีแค่สองตัวของพ่อน้องไปเหรอ
อืม
พวกนั้นมีแต่ตัวเล็ก โอ้ยกระสอบขาด
เออกระสอบ
แต่ป้าน้ำก็ได้ไปเลย
ฮะ
อ่าปลานิ่นใหญ่โอ้ย้
โอ น่ะ
น้อยก็
มันอ้วนเด้
อะไรอ่ะ
เบิ้งมันอ้วน
ปลาใหญ่ไหมสุพรรณจับอ่อนนั่นเลยพ่อ
จับขึ้นมาดิ
เนี่ย
อ้วน
ไปใส่อันกระสอบ
คุณน่ะปลาขาวเด้
น่ะปลาขาวด้วย
มัน
ปลานิลแล้วก็
ฝั่งนู้นมันเป็นปลาขาวนะ นี่
เออไปเอานู่นดีกว่า
ฝั่งนู้นมันจะเป็นปลาขาวนี่
เราตกไม่ได้ตกมันหนาที่ตกอุ้ย
เหรอ
นี่
ตกได้ดีกว่าไม่ต้องทำตรงนั้นให้ให้เจียน
โอ้สีมันแตกต่างกันเลยเนาะ
ใช่มันสวยทางนี้มันดำนะเธอ
อืม ฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นมันจะขาว ดูฝั่งนี้สิ ดำปิด <laughs> อันนี้ก็ฝั่งนู้นนะเนี่ย
ใช่อัน
อืม
อันนี้
ไม่ฟัง
ฮะ
ของใครวะกินหน่อยดิ
อ่ะ
อ้าวนี่ด้วยด
โอ้ยใชู่
ไปใส่
บ๊ายบาย
บ้านแล้วค่ะนี่ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ปลาสวายปลาสวายมือนี่มือนี่ อันปลาตัวเล็กๆก็ทำไว้แล้วนะอันนี้จะเอาไว้เผา อันนี้ปลาสวายทุกคนเดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มจะย่างนะย่างกินพร้อมกันนะเดี๋ยวเฮาสิย่าง เดี๋ยวมาดูรอต่อรอดูตอนแม่น้องปุ้มปุ้มย่างเด้อทุกคนเด้อ อัปเดตอัปเดตให้ดูจ้า นี่เดี๋ยวดูตอนย่างอีกรอบนึง ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ กำลังจะทำ แกงส้มปลาสวายนะคะที่เราได้มาวันนี้ตอนนี้กำลังตั้งหม้ออยู่เด้อค่ะเด้อ รอแป๊บหนึ่งปลาสวายก็เราเฉือนเป็นชิ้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 นแล้วตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ใส่พริกแล้วนะคะน้ำกำลังเดือด เดี๋ยวแฟนจะไปเอาปลาสวายมาใส่อู้วันนี้ วันนี้เขาได้เป็นกระสอบเลยนะ คุณ ใส่ปลาสวายนะคะที่เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้ว พุ่นนะ โอ้ย แสบคักมือนี่ต้มปลาสวาย แฟนบอกว่าไม่กล้าไปลงคนเดียว ตาไอ้นี้เขาก็ลงคนเดียวนะเนี่ย พี่เอพี่พี่เขาก็อยู่ข้างบน เขาก็ลงคนเดียวเลย ได้โอ้โหได้รอบเดียวอะได้เป็นกระสอบเจ้าคิดเบิงมันหลายสำใด แค่รอบเดียวเองนะรอบเดียวเขาก็ขึ้นเลยเพราะว่าไอ้ เอ่อน้องสาวเขาบอกให้ขึ้นบอกว่ากินไม่ไหวแล้วเพิ่นว่าหลายโพด แบ่งโอ้ยเขาแบ่งกระเจกกระจายเต็ม คุณน่ะเต็มหม้อบัดที่นี่ อันนี้ก็รอให้น้ำเดือดนะคะทุกคน รอให้น้ำเดือด แล้วเราก็ค่อยปรุงรสกัน นี่ก็รอให้เดือดก่อนนะคะนี่แหละ ได้มาแล้วก็มาทำกับข้าวกินเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้วนะแต่เดือดยังไม่แรงเดี๋ยวให้ ปลาอะไรสุกเรียบร้อยก่อนเราค่อยจะปรุงเนาะ ตอนนี้กำลังเดือด เดือดยังไม่เต็มที่นะคะเราต้องปล่อยไว้แบบนี้ก่อน สักพักหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบ มันจะไม่ค่อยมันเหมือนตัวใหญ่นะอายเนาะ ตัวใหญ่จะมันกว่า ตัวเล็กจะไม่ค่อยมันนะ
โอ้ยเสียดาย
ดู
ที่ระดับที่ จะประมาณ
นี่ทุกคน
ตก
กำลังเดือดแล้วจ้า พุ่นนะ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ แซ่บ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 มื้อนี้แซ่บหลาย
ตลาด
น้ำเดือดแล้วทีนี้เราก็ปรุงรสนะคะทุกคน เดี๋ยวแฟนกำลังปรุงรสอยู่ แซ่บคักละมื้อนี้ แซ่บหลายๆ วันนี้ลงคลิปกี่รอบแล้วเนี่ย
มาสามารถเป็นสำรวจ เอ้ยให้มันเทียบ โอ้
โอ้ใส่หลายโพด กำลังต้มยำปลานิลค่ะเอ้ยปลาสวายจ้า คนนะ นี่เราก็ใส่ผักนะคะทุกคนแฟนปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ป๊อด ผัก เยอะมาก เบิง แซ่บหลายแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อทุกคน มากินน้ำกันนะคะไปหามาแล้วก็เฮ็ดกับข้าว ก็เอามาทำกับข้าวนะคะ คุณน่ะ คนบัดทีนี้ คุณโอ้ เนาะ ขาตั้งกล้องคอยสิใหม่ทิ้งซะเนาะ คุณน่ะคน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  อุ้ยหอม หอมมากเลย ดู โอ้ทุกคน ต้มปลาสวายยกยกเครื่องให้ดูหน่อย
อืมรส
ยกก่อนไม่ไม่ไอ้นั่นหรอก ยกให้ดูก่อน มันจะเละยังไงปลาสวายคุณ ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่ๆทุกคน นี่ค่ะมากินปลาสวายน้ำกันเด้อค่ะเด้อขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ